คิมจิมิน สวัสดีค่ะตอนต้นอ้อ Channel เย้ วันนี้ก็กลับมาเจอต้นอ้อในทีมเชียงรายยูไนเต็ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นนัดแรกของเลกที่ 2 นะคะ ที่มีแข่งในบ้านที่เชียงรายเนาะวันนี้ก็เป็นนัดเจอกับลำพูนนะคะ มาดูกันค่ะว่ากว่างน้อยกับโคขาวนะคะ ว่าใครจะชนะนะคะ เสียงต้นอ้ออาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพิ่งผ่าตัดมานะคะเพิ่งดมยาสลบไปมันก็เลยคอมันจะแห้งๆหน่อยนะคะ ก็ ให้อภัยกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต้นอ้อในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาสนุกไปด้วยกันดีกว่าค่ะ เย้ โอเค อันนี้ วันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ เขาก็จะมีการแสดงเทศกาลตรุษจีนต่างๆด้วย เดี๋ยวแพนดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูว่าการแสดงจะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวจะเดินหาซื้อของกินกันไปก่อนเนาะ เมื่อกี้เราได้จับมือกับโอปป้าด้วยนะคะ <laughs> โอ้ เขินตื่นเต้นมากเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นแค่แบบว่า ประมาณ 2 วิสั้นๆนะคะ แต่ว่ามันเฮ้ยมือเขาเย็นดีจังเลย เราก็เป็นแฟนคลับเขาเนาะ โอเค ไปหาของกินกันดีกว่า ไป โอเค ทุกคนระหว่างรอเข้าชมเชียงรายยูไนเต็ดนะคะ เราก็มานั่งกินกันก่อนเนาะ เอา
มันยังจดนะ มันเอาไว้ให้งดอ่ะ เอาไว้ให้ช่วยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าไปในสนามละอย่าลืมเตรียมบัตรแล้วก็เตรียม ผล การฉีดวัคซีนนะคะ และเรามีผลการตรวจหาเชื้อครั้งล่าสุดเลยก็ไม่พบเชื้อนะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปนั่งในสนามกันนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะ รีบเข้ามาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไม่ได้ที่นั่งที่เราอยากนั่ง ไปนั่งใกล้ๆนักกีฬานะคะ รีบเข้ามาแต่เช้านะคะ เราจะได้เลือกที่นั่งที่แบบใกล้ๆกีฬาเนาะ เผื่อได้แบบขอถ่ายรูป ต่างๆนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งดูนักกีฬาเขาวอร์มนะคะ ก็วอร์มก่อนลงแข่ง1ชั่วโมงเนาะแล้วก็ เดี๋ยวแข่งตั้งแต่6โมงถึง2ทุ่มนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนโซนนั่งแล้วนะคะ ปกติเราจะนั่งโซน VIP เนาะแต่ว่านั่งตรงนี้มันอยู่ใกล้นักกีฬามากกว่านะคะ ก็มานั่งโซนนี้ดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ครึ่งแรกก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ครึ่งแรกรู้สึกว่าลำพูนจะครองบอลได้เยอะกว่าเชียงรายนะคะ แล้วก็ ทางลำพูนเขาเตะเข้าด้วย1ลูก แต่ว่าโชคดีที่เป็นลูกล้ำหน้านะคะ ก็เลยยังเสมออยู่ที่ 0-0 ก็มารอดูกันค่ะว่าครึ่งหลังเชียงรายจะแก้เกมกันยังไงนะคะ วันนี้เราก็มาดูกับครอบครัวนะคะ ให้คุณพ่อ ทักทาย แต่เรานั่งแยกกันนะคะ แล้วก็จะมี คุณแม่นะคะ แล้วก็น้องสาว แต่ว่าน้องสาว เราน่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาลุ้นรางวัลละก็ มาลุ้นรางวัลนะคะ ตั๋วบัตรตั๋วจะมีแบบให้ลุ้นรางวัลกัน เราอยู่อาคารหนึ่งเนาะ จะได้ไหมมาลุ้นกัน รอลุ้นรางวัลกันนะคะ จากทวียนต์
ของเครื่องซักผ้าสองอาคาร
หมดแล้วไม่ได้รางวัลแล้ว
สถานศึกษาด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองท่านใด
อดเลยอดอะไรนะเครื่องซักผ้านะคะ
กรุ๊ปนะคะเราจะ
เชียงรายยิงเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสมอ 1-1นะคะตอนนี้ เมื่อกี้เช็คใบแดงเรียบร้อยแล้วนะคะสรุปก็คือโดนใบแดงทั้งสองฝ่ายเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะคะเชียงรายกับลำพูนก็เสมอ ไป1-1นะคะเป็นลูกของคิมจีมินเนาะผู้เล่นหมายเลข 99 นะคะก็ เกือบแพ้เหมือนกันนะต้องยอมรับว่าแมตช์นี้ลำพูนถือว่าเล่นดีเลยนะคะถือว่าที่ดูก็คือเหมือนกับลำพูนเขาจะครองบอลได้เยอะกว่าเชียงรายอีกนะแล้วก็มีหลุดมาหาเชียงรายแล้วก็เตะไปที่โกลอย่างเงี้ยแล้วก็หายนะคะแล้วก็ ลำพูนครองบอลนะคะ ก็ถือว่าเขาเล่นดีมากเลยนะนัดนี้เนาะก็โอเคค่ะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในนัดต่อไปนะคะบ๊ายบาย